สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงทรงหรู VIP ในราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับสภาพดีราคาดีใช้งานได้อึดถึกทนแน่นอนนะครับคันนี้สวยจริงครับบอกเลยว่าห้ามพลาดครับกับ Nissan Sunny VIP Neo นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดแปด Auto น้ำมันล้วนครับไม่เคยติดแก๊สปี สองพันห้า ครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับราคาเปิดมานี่เลยครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับโทรได้ไลน์ได้ครับอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับโทรเจรจานะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับคันนี้รถสวยมากๆนะครับสีสันเงาฉ่ำมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับที่แน่นอนคือไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนครับการันตีโครงสร้างการันตีการโอนครับโอนได้แน่นอนนะครับรถสวยสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมแตงโมนะครับท้ายแตงโมนิสสัน VIP ตัวนี้เป็นตัว VIP Neo นะครับเช็คชมดูได้ครับ อะไรการซ่อมบำรุงดูแลหาไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับเข้าไปเลยครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo ขับนะครับคันนี้เขาเรียกโฉมท้ายแตงโมนะครับกว้างมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ลองชมดูนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มีประกันชั้นสองนะครับสำหรับภายในนี่ก็ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อครับคุ้มมากๆนะครับในราคานี้สภาพนี้นะครับภายในตีว่าสวยครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับมีริ้วรอยที่เบาะนิดหน่อยนะครับเน้นๆที่เบาะคนนั่งครับเพราะว่านั่งนั่งขับบ่อยครับจะมีรอยเยอะกว่าที่อื่นนะครับคันนี้ก็สวยมากๆนะครับเนี่ยริ้วรอยตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือนี่ต้องบอกเลยว่า ใหม่ครับสภาพดีมากๆนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับได้ปี สองพันห้า นะครับเทียบกับค่ายใหญ่ไม่ได้แน่นอนนะครับเช็คชมดูก่อนนะครับ Neo เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับได้สภาพได้ปีคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยใหม่สภาพเรียกว่าดีมากๆครับดูแลมาดีครับเจ้าของเดียวนะครับคันนี้สมบูรณ์สุดๆครับดูพวงมาลัยนะครับงามๆครับใช้งานแล้ว สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับกับมือเดียวป้ายแดงกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์สี่บานครับภายในตกแต่งลายไม้งามๆครับนี่นะครับประกันชั้นสองอยู่ครบครับกุญแจรีโมทนี่นะครับภาษีก็ไม่ขาดนะครับใครที่สนใจนะครับหน้าเดิม หลังเดิมงามๆนวลเนียนทั้งคันครับราคานี้สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าดูแลมาดีจริงๆครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้ฝาแดงครับตัวนี้ทนทานครับเข้าไปศึกษาได้นะครับตามที่ผมแจ้งนะครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งๆอู่เฉพาะ Neo ก็ยังมีเลยนะครับเรียกว่าซ่อมเฉพาะนิสสันก็มีครับฉะนั้นแล้วนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยและก็กว้างมากๆนะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับโทรได้เลยนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดพลาดแล้วพลาดเลยนะครับราคานี้สภาพนี้จอดไม่นานแน่นอนนะครับการันตีทั้งโครงสร้างการันตีทั้ง การจัดส่งแล้วก็การันตีทั้งการโอนนะครับ โอนไม่ได้คืนเงินแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดให้เราเช็คให้ครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้ดูภายในนะครับ ในราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคานี้คุ้มสุดจะคุ้มจริงๆครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากชอบหากใช่ฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ แอดมินจะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกเลือกชมช็อปกันตามความชอบและตามกำลังของงบประมาณนะครับ ส่วนกระผมนั้นคัดในส่วนของไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อ อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่มีน้ำท่วม เพราะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเบื้องต้นเนี่ยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ย มันแก้ไขไม่ได้ครับ มันแก้ยากครับ ฉะนั้น เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ผมจะดูรองลงไป แต่ที่แน่นอนคัดมาคือเกียร์สมบูรณ์เครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ครับ ช่วงล่างใช้งานได้ทุกอย่างครับ เน้นๆคือไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเพราะว่าซ่อมยากแก้ไขยาก เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างทำยังไงก็จบครับ ดูแลยังไงก็จบ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแล้วนะครับ คันนี้สวยจริงๆจังๆเลยครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆจังๆ ฉะนั้นนำมาฝากนำมาเสนอสมาชิกเลือกที่ชอบ จัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติม และก็อยู่ใกล้ไปชมรถอยู่ไกลนี่ ถ้าท่านมั่นใจจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มครับ สภาพนี้ราคานี้ใครอยู่ใกล้ก็ได้เปรียบนั่นแหละครับ ไปดูง่าย ใครอยู่ไกล ก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ ก็เปรียบเสมือนค่าเดินทางค่าขนส่ง ก็เหมือนค่าเดินทางที่ท่านจะเดินทางมานั่นแหละครับ ก็พาช่างพาเพื่อนไปนอนรอที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารถูกต้องหน้าเดิมหลังเดิมสภาพดี แบบนี้ในราคาแบบนี้เจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ เปิดราคามานี้ดีงามจริงๆนะครับ กับ Nissan Sunny Neo นะครับ ปี สองพันห้า หนึ่งจุดแปด Auto VIP Neo ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ สีสวย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากแชร์ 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 ฝากไลค์ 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 กราบขอบคุณ